จับโป๊ะนางเอกดังเล่าวีรกรรมแสบเมื่อน้องชายทำผู้หญิงท้อง เป็นพี่สาวคนโตของบ้านสำหรับมิ้นต์ ชาลิดาที่มีน้องชายหน้าหล่อ3คนอย่างมอสมอนและไมโลโดยล่าสุดมินได้ไปออกรายการทอล์กกะเทย EP 71 มินได้เล่าวีรกรรมของน้องชายม่อน ธนัชชัยที่ได้โทรแกล้งมินว่าตัวเองนั้นทำสาวท้องซึ่งมินได้เผยว่าล่าสุดมันถ่ายแกล้งมินแล้วก็การแสดงกันทั้งบ้านบอกว่าม่อนทำผู้หญิงท้องแต่นี่ก็ม่อนการแสดงแน่เพราะว่าเพิ่งเรียน acting มามันยังจริงไม่พอเราก็แซะถามไปเรื่อยๆแล้วใครอะผู้หญิงคนนี้คือใครหน้ามันก็แบบแอบคิดแล้วก็ถ่ายไอจีคือถ้าเป็นใครมันก็ต้องตอบได้เลยไงมันก็หลอกเราไม่ได้มันก็พยายามจะการแสดงใส่เรามันพูดว่าพี่มิ้นมอนว่ามอนจะไม่รับเด็กคนนี้พี่มิ้นกับพี่ผาก็แต่งงานกันไปเลยละกันแล้วรับเด็กคนนี้แล้วบอกว่าเป็นลูกพี่มิ้น